ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหายไม่เคย
ร้านแถมครับ
จะใช้มุกนี้ไปอีกนานไหมคะคิด
นานครับ คุณไหมเบื่อแล้วเหรอครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทั้งเรื่องเค้ก แล้วก็เรื่องเมื่อวาน ไหมคุยกับคิดแล้วไหมสบายใจขึ้นมากเลยค่ะ
ถ้าผมพอจะทำอะไรให้คุณไหมได้บ้าง ผมก็ดีใจแล้วครับ
โอ้โหเฮ้ย ตอนนี้ไอ้คิดมันรุกเว้ย
แล้ว เมื่อวานไปดูหนังสนุกไหมครับ
ก็ดีอะค่ะ
คุณไหมชอบดูหนังแนวไหนเหรอครับ
ก็แนวไหนไหมก็ดูได้ทั้งนั้นนะคะ
ผมชอบดูหนังผีครับ แต่ถ้าได้ไปดูกับคุณไหม ผมดูเรื่องไหนก็ได้ ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ ผมจะมีโอกาสได้ไปดูหนังคุณไหมบ้างนะครับ
เออ ไหมต้องไปเรียนนะคะ ต้องไปเรียนแล้ว ขอตัวก่อนนะคะ
ไอ้คิด เกือบจะดีอยู่แล้วเชียวทำไมไม่ชวนเขาดูหนังเลยวะ
เราเป็นใคร เขาเป็นใคร ผมรู้ตัวดีพี่
โอ้ยพ่อพระเอกละครน้ำเน่าดอกฟ้ากับหมาวัดสมัยเนี้ยมีกันที่ไหนแล้วพี่คิด
แม้แต่กรรมยังติดจรวดได้นุ้ยแล้วทำไมหมาวัดอย่างเราเนี่ยจะขึ้นเครื่องบินเจ็ตไปสอยดอกฟ้าไม่ได้วะ
อยากจะขับรถต้องหัดต้องขับรถยอมทุ่มเทให้รถรา อยากจะขี่ม้าต้องหัดต้องขี่ม้ายอมทุ่มเทให้ม้าไป ไม่มีหมด ไม่ทำเป็นเหมือนคนงอแงไม่มีแต่ไม่มัวแต่นั่งทำสงสัยไม่ลังเล ใส่เกียร์เดินหน้าลุยมันเข้าไป ถ้าหากต้องการในสิ่งไหนลุยไปไม่ต้องยั้ง สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไป เลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้ให้สุดๆ รักใครก็รักให้สุดๆ
เธองามเหลือเกิน เธองามซึ้งตากับใคร กว่าที่ฉันจะฝันจะเคยใฝ่มากมาย คนเดียวที่มี คนเดียวที่ดีกว่าใคร ก็ไม่คิดชีวิตจะมีได้ ก็รักเธอไปด้วยใจวันใจ คนเดินถนนคนหนึ่ง มันจะทำเธอซึ้งเธอเป็นสุข ได้สักเท่าไหร่ แค่เพียงดอกไม้ริมทางเธอจะมองมันสวยถึงเมื่อไร เมื่อไรไม่รู้ จะเกิดอะไรกับฉัน แม้สักวันเธอได้เจอใครบางคน คนที่พร้อมที่ดีกว่าคนคนนี้ ที่รักเธอ
เอากาแฟกับเค้กมาส่งครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
246 บาทครับ
ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ พี่ให้ทิป
ขอบคุณครับ
ไม่รู้รักเราจะนานแค่ไหน หรือแค่ฝันที่มันสลายในข้ามคืน คนเดินถนนคนหนึ่ง มันจะทำเธอซึ้งเธอเป็นสุข ได้สักเท่าไหร่ แค่เพียงดอกไม้ริมทางเธอจะมองมันสวยถึงเมื่อไร เมื่อไรไม่รู้ จะเกิดอะไรกับฉัน แม้สักวันเธอได้เจอใครบางคน ก็สุดแต่ฟ้าดินกำหนดแต่ที่ของฉัน คือรักเธอ
บอก
ฉันกลับก่อนนะสร้อย อยากได้อะไรโทรไปบอกนะ
งั้นขอเลยได้ไหมคะ คือสร้อยอ่ะอยากจะไปเรียนร้องเพลงที่โรงเรียนคุณพิมพ์บ้านนะคะเผื่อจะได้เป็นนักร้องกับเขาบ้างหวัดดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลอยากให้โชว์กี่เพลงละจ๊ะขอให้มีดนตรีเปิดมาสู้ตายค่ะอยู่แล้วลูกพี่ ขอโทษค่ะ
ดูคุณพ่อนะ
ค่ะ หวัดดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลอยากให้โชว์กี่เพลงละจ๊ะขอให้มีดนตรีเปิดมาสู้ตายค่ะอยู่แล้วลูกพี่
เดี๋ยวคุณรอตรงนี้ก่อนนะ ลุงหมอครับ สวัสดีครับ
คุณเป็นเพื่อนพิมพ์เหรอ
ไม่ใช่ครับ ผมต่อไงครับ ต่อร้านลุงหมอครับ อ๋อ ต่อที่เป็นลูกแม่ตวงอะครับ ที่บ้านถัดไปทางนู้นนะครับ ลุงหมอจำได้ไหมครับ
ต่อ ตวง ต่อแล้วเนี่ย
ครับผม
จ้าโอบ ฉันเพิ่งออกมาจากบ้านคุณพ่อจ้ะ อะไรนะ รูปยายไหมที่จะเอาไปทำของขวัญวันเกิดเหรอ ตายจริงฉันลืมไปเลยอ่ะ นี่ว่าจะไปเอาอัลบั้มในบ้านคุณพ่อนะเนี่ย ไม่เป็นไรจ้ะงั้นเดี๋ยวจะวนกลับไปใหม่เพิ่งออกมาไม่ไกลเอง จ้ะจ้ะ
ลุงหมอครับ วันนี้ต่อพาเพื่อนมาเยี่ยมลุงหมอด้วยครับ
สวัสดีครับ